ตอนนี้ผมมาอยู่ร้านพี่แจงเพชรช็อปนะครับก็ตามคอมเมนต์เลยนะขอดูอุปกรณ์กรงแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งในการเลี้ยงพวกชูก้ากระรอกอะไรพวกนี้นะฮะพอดีก็มาร้านพี่แจงพอดีพี่หนันมาเลือกของกำลังเลือกของตกแต่งนะฮะ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมเนาะ กรงก็น่าจะเป็นด้านนี้ เดินชนของเขา นี่นะฮะกรงตกแต่งจะมีเป็นชุดสำเร็จเลยนะครับ ร้านพี่แจงเป็นร้านเน้นขายส่งนะครับขายส่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือปลีกก็มาซื้อได้นะฮะร้านพี่แจง ขายส่ง ในสวนจตุจักรเนี่ยเราก็ ขายปลีกด้วย แต่พอดีว่าพี่แจงไม่ได้มีหน้าร้านโชว์สวยๆอ่ะเน้นเป็นของอย่างเงี้ยเป็นกองกองตั้งๆ พร้อมรอส่งอย่างเงี้ย ก็ต้องมาเลือกเอาเองนะครับสนใจแบบไหนเนี่ยจะเป็นมัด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 อย่างนี้เลย <laughs> สำหรับขายปลีกก็ต้องอาจจะมาเลือกเอาหน่อยนะครับ เนี่ยตู้ กรงหนูกรงเม่น กรงหนูเล็กกรงเม่นเนี่ย กรงชูก้ากรงกระรอกนะฮะ แต่ส่วนราคาเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆนะผมให้ดูเป็นตัวอย่างแนวทางนะฮะเพราะว่า
ขายของเสียเหรอที่ร้านนะบอก
ร้านเนี่ยขายส่งคือเราต้องถามราคาทีละชิ้นไง
ตามตรงนะ
ว่าชิ้นนี้ส่งเท่าไหร่แพ็คเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ที่ร้านเนี่ย มาแล้วขายหมดไม่ค่อยเจอของเสีย
ถ้าเราถามราคาทุกตัวลงคลิปนี้พอดีพี่เขาขายของด้วยก็อาจจะไม่สะดวกมากนักนะฮะ
ใช่แต่มันมียาแอโลนะยารักษากระต่ายอ่ะ
สังเกตพี่เขากำลังเนี่ยคุยโทรศัพท์ขายของกันอยู่เนาะ ก็ให้ดูกรงประมาณนี้นะฮะ ถ้าไล่ไปด้านหลังโอ้เดี๋ยวด้านข้างก่อนนี่ก็เป็นพวกกระเป๋านะฮะทั้งนั้นเลยนะฮะ จะมีทำเป็นแพ็คไว้บ้างให้เห็นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในห่อนะฮะที่นอนกระเป๋านี่นะฮะ
ที่แคสไลออนไทย
เพียบเลยนะฮะในกระเป๋ายังไม่ได้ประกอบนะฮะ
อาจจะมีเล็กน้อยค่ะเจ๊หมวย
รวมถึงพวกยาแชมพูต่างๆนะครับ
หูตกอาจจะมีเล็กน้อยค่ะ
ของตกแต่งนะฮะเนี่ย
ใหญ่30เล็ก20
คือจริงๆเนี่ยอยู่บนหัวผมอีกเยอะเลยนะนี่
อะไรนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวผมถอยออกมาให้ดูนี่
หัวปกน่าจะมีติดมาบ้างนิดหน่อยค่ะแต่แท้น่าจะมีมาเลยค่ะ
เยอะมากนะฮะ ให้ดูเป็นชิ้นๆนี่คงเป็นวันก็คงไม่หมดนะถ้าจะ
ค่ะค่ะแล้วก็บ้าน กระต่ายไซส์ใหญ่มาแล้วนะ
present สินค้าทีละอย่างเนี่ย ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตระกูลพวกอ่างดินเผานะครับรวมถึงเซรามิกนะฮะเนี่ย แพ็คไว้เรียงไว้อย่างนี้เลยนะ ราคาขายยกโหลนะฮะถ้าเป็นสินค้าพวกนี้ขายยกแพ็คนะฮะ เนี่ย พ่อค้าแม่ค้าต้องการส่งนี่เข้ามาดูได้นะครับพี่แจงเพชรช็อปนะฮะ ทรายแมวทรายหนูนี่ เรียงเป็นตึงๆเลย มี2ล็อกด้วยนะอันนี้แค่ล็อกด้านหนึ่งนะครับยังมีล็อกอีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่พี่หนันกำลังเลือกของอยู่
นานกลับไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> ซื้อเยอะก็กลับไม่ได้
ซื้อเยอะแล้วกลับไม่ได้โอ้นี่ไงกำลังมองหาที่นอนให้น้องชูก้า
หาอะไร มีด้านหลังตรงนู้นมีเยอะเลย
ใช่แต่ว่าบางทีลูกค้าอยากได้เป็นแบบเบาะโอ้มีหมอน
แบบเบาะ
น่ารักจังเลย
อ๋อมันมีหมอนมีหมอนข้าง
มีหมอนมีหมอนข้างด้วย
อ่า
โอ้
ครบเซตเลย
ครบเซตเลยนอนสบายเลยมีหลายสี
<laughs> ครบเซต <laughs> ที่นอนมีหมอนมีหมอนข้างมันจะใช้เป็นไหมล่ะหมอนกับหมอนข้างอะ
ข้างด้วย
โอ้โห แล้วก็มีผ้าห่มเนาะ
ได้
<laughs>
ผ้าห่มเขาก็มีอยู่แล้ว
แบบนี้พอจะทราบราคาไหมฮะหน้าร้านหรือว่าขายส่งอย่างเดียว
ขายขายปลีกหน้าร้านอยู่เท่าไหร่คะ
ปีกก็ขายเหมือนกัน
ปีกก็ขายเนาะอย่างนี้
ปีกไม่รู้
ปีกไม่รู้ <laughs> เน้นส่งไปก่อนจำแต่ราคาส่งไว้
แต่ส่งก็คือจำนวนเป็นโหลนะคะ
ต้องจำนวนเป็นโหลใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าถ้า
ในปลอกคอ
จะมาเลือกเป็น
มาเลือกปีกก็มาดูได้
ก็ได้อาจจะแพงกว่านิดหน่อย
อาจจะไปด้านนู้นพี่หนันเลือกของต่อเลย แล้วก็รวมถึงพี่แจงส่งทั้งหนู กระต่ายแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะฮะโอ้โหแน่นมากเลยดูหนูสิ เพียบเลย ทุกสายพันธุ์นะครับ ถ้าที่เห็นตอนนี้มีใจแอนใจแอนขนยาวก็คือใจแอนยุโรปหรือลูกผสมโดยประมาณนะฮะนี่ฮะ มี normal ฮะแฮมสเตอร์ normal โลโบนะครับแฮมสเตอร์โลโบ ตัวนี้ใจแอนเล็กทำไมตรงนี้มันเน้นสีขาวดำอ่ะ อันนี้ก็ normal นะฮะนี่ก็ใจแอน มีไว้ด้วยนะครับ เยอะจริงๆ พอดีที่มันแคบนะฮะ ส่วนยาก็มีนะฮะเยอะนะฮะ ยาหนูยากระต่าย ขวดน้ำเป็นล็อกเลย
เอาไปส่งพี่เอเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ต้น
ขวดน้ำอย่างดีมั้งเนี่ย เขียนไว้250ไม่รู้อันบนหรืออันล่าง <laughs> อ๋อใช่ขวดน้ำกระต่ายอย่างดีเลย จุกน้ำจะคนละแบบสังเกตไหมฮะขวดน้ำมีราคาแบบเป็นเกรดจะเป็น จุกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าขวดน้ำทั่วไปจะเป็นจุกแบบเป็นลูกบอลน่ะลูกบอล ใครเคยเลี้ยงคงจะพอเข้าใจนะฮะเป็นจุกลูกบอล โอ้โหสลิงไส้ไก่ ขายเป็นแพ็คนะครับไม่ได้ขายต่อ1ชิ้นนะฮะ อันนี้50มิลลิลิตรเอาเป็นนกแก้วใหญ่เลยนะอย่างนี้ ด้านนี้เป็นกระต่ายนะครับ กระต่ายผมเป็นถ่ายเองนะฮะ ไม่มี <laughs> ทางร้านคอยแนะนำนะฮะเราขออนุญาตเข้ามาถ่ายเองเลย present เองเลยทำเป็นเหมือนเจ้าของร้านเองเลย จะว่าเป็นแคะก็ไม่น่าใช่นะหูยาวเนาะ นู่นแคะนี่แคะเต็มกรงเลย นี่เดี๋ยวผมจะให้ชมนะฮะ
ฮะ ตรงไหนวะตรงไหนไปแล้วมั้งงั้นน่ะบินกลับมาก็ได้ บ้าเหรอ
วิธีดูกระต่ายแคระดูที่หูได้เลยนะครับ เบื้องต้นนะให้คอยเห็นความแตกต่างคือหน้ากลมหูสั้นนะฮะ ดูเบื้องต้นง่ายๆนะครับหน้ากลมหูสั้น อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะครับแค่แยกระหว่างกระต่ายไทยกับกระต่ายแคระก่อนนะครับ
แฮลโล
ตัวนี้ขนกำมะหยี่สีดำ อยู่กับ teddy bear สีดำจะให้ดูกระต่ายไทยนี่ไง ถึงแม้จะตัวเล็กแต่ก็หูยาวนะฮะนี่ เราจะเห็นหูที่มีความยาวแตกต่างชัดเจนนะฮะ น่าจะส่งไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่ากรงค่อนข้างจะว่างแล้ววันนี้เป็นวันส่งของเนาะ นี่ฮะกระต่ายไทยจะหูยาวๆ อาหารก็เป็นอาหารกระต่ายทั่วไปเลยนะครับ อาหารเม็ดที่จำหน่ายทั่วไปเลย แต่จะมีหญ้าใส่ตะกร้อไว้นะครับให้น้องเขาแทะ ก็ประมาณนี้นะฮะร้านของส่งอ๋อเดี๋ยวผมพาไปชมร้านตรงข้ามคือร้านเดียวกันกับพี่แจงนะเดี๋ยวพาไปชมด้านนู้นว่ามีสินค้าประเภทไหนบ้างนะครับ เหมือนได้มาพักแอร์เย็นๆ <laughs> อ๋อด้านนี้จะเป็นอาหารยี่ห้อนะเนี่ย อาหารชูก้ามาซูริเลย อันนี้อาหารเต่ามาซูริ เต่าบกนะฮะตัวนี้ อันนี้อาหารนกแก้ว สุพีม หนอนอบแห้ง อ๋อนี่ไงอาหารลูกป้อน ส่วนตรงนี้อาหารเม่นแคะ อ้าวหลายยี่ห้อนี่ อ๋อมันมีหลายยี่ห้อรวมกันนะฮะ ด้านล่างหนูแฮมสเตอร์ คือผมไม่ทราบราคาเลยนะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้ติดไว้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอาหารหนูแฮมสเตอร์ อาหารกระต่าย สี packing สวยเนาะ อันนี้มันมีทั้ง ผักผลไม้แล้วก็หนอนกุ้งแห้ง อันนี้น่าจะเป็นเนื้อไก่ด้วยนะครับ แฮมสเตอร์อ๋อนี่ไงไม่ได้อ่านไว้ H1 แฮมสเตอร์นะฮะ packing สวยแฮะ ส่วนด้านนี้ อ๋อตระกูลอาหารลูกป้อนนะครับ มีทั้งนมแมวนมหมาซีรีแลก ซีรีแลกนี้ก็หนึ่งในองค์ประกอบในการใช้เลี้ยงลูกสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ผมก็พอเข้าใจบางคนก็บอกว่ามันไม่ตรงตัวนะฮะแต่ว่าในวงการเขาก็ยังใช้กันนะ ซีรีแลก นี่แต่ถ้าให้ตรงตัวก็ต้องพวกนี้นะฮะ ชูก้าโดยตรงนะฮะนมป้อนชูก้า มีหลายยี่ห้อนะครับ มีหลายสูตรเนี่ยทั้งนั้นเลยนมแพะ นี่ที่รักเนี่ย ใช่ไหมผมอ่านถูกไหม ที่รัก <laughs> สูตรแม่และเด็กนะอ๋อ หลากหลายเลยนะ ส่วนด้านนี้พี่ก็ทำงานอยู่ ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ขนมผิงขนมปังอบ ไข่ผง ผลไม้ อบแห้ง นมอัดเม็ด โยเกิร์ตดอบ เพียบเลย ซองเล็กๆ พี่หนันมาตามแล้ว
ค่ะป่าเดี๋ยวเราไปต่อ
โอเคนะฮะท่านใดสนใจนี่นะฮะเบอร์โทรพี่แจงนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศถ้าสนใจจำหน่ายสินค้าหรือยังไงก็มาดูตามนี้นะฮะหรือเอาตามนี้ไปก็ได้นี่ น่าจะมีรายละเอียดครบหมดเนาะ ก็ทำให้ FC ที่คอมเมนต์มาขอดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะสวัสดีครับ ด้านนี้สวยกว่าสว่างโล่เลย